สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ เราเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by หนูไอค่ะ คลิปนี้น้องไอมีรถกำลังจะส่งมอบอีกแล้ว 1 คัน เป็นรุ่นที่ขายดีมาก ๆ เลยนะคะ NextGen Ranger Cab XL Plus นั่นเอง ราคาจัดจำหน่ายคันนี้อยู่ 692,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเลยค่ะ คันที่เรากำลังจะโชว์กันวันนี้เป็นสีดำและแต่งหล่อรอบคันมาก ๆ เลย ไม่อยากให้พลาดคลิปนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าคันนี้เรามีตกแต่งอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ารถก่อนเลย คันนี้ไม่อยากจะให้พลาดกันเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เพราะว่าชุดแต่งจัดเต็มมากๆ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากที่กระจังหน้ากันเลย กระจังหน้าคันนี้ค่ะ เปลี่ยนใส่เป็นกระจังหน้า FORD อีกแล้วค่ะ ฟอร์ดเราทำเป็นสีดำขอบด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟ LED ด้านบนเนี่ยก็ติดตั้งมาให้ด้วยนะ 3 จุด มีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ติดเป็นคำว่า Ranger ตรงฝากระโปรงด้านหน้าแบบนี้ ตัวนูนนะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีแดงเลย เข้ากับตัวกระจังหน้าด้านหน้าเลยค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ รุ่น XL Plus เขาจะได้ไฟหน้าเป็น Multi Reflector นะคะ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วย คันนี้เราอัปเกรดติดตั้งเป็นไฟหน้าแบบ Daylight LED นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือโปรเจคเตอร์ด้านในนะคะ เป็น Red Eye หรือว่าสีแดงนั่นเอง มีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวครอบไฟหน้าให้นะคะ ชุดครอบต่างๆเนี่ยครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายน้องไอก็ติดตั้งให้หมดเลยค่ะ ส่วนชุดแต่งอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นชุดสเกิร์ตเขาเรียกว่าทรง Hawk นะคะ หรือว่ารุ่น Hawk นั่นเอง ก่อนหน้านี้น้องไอมีรีวิวไปให้ชมแล้วนะคะ รุ่นนี้ ซึ่งตัวสเกิร์ตนะคะ เอกลักษณ์ของตัว Hawk เลยเนี่ยเขาจะมาสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟด้านล่างให้ตรงนี้ค่ะ 3 จุด ซึ่งไฟตรงนี้ใช้งานได้จริงๆนะคะคุณลูกค้า ส่วนกันแคร้งด้านหน้าเนี่ยชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ทำสีได้นะคะ มีสีโครเมียม แล้วก็สีตรงนี้อาจจะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถก็ได้ ทำได้เหมือนกันนะคะ ที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ อันนั้นคือเป็นสีเดิมของชุดนี้เลยด้านหน้าสวยๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ชุดสเกิร์ต Hawk เขาก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อค่ะ ตัวคิ้วล้อเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์อีกหนึ่งชิ้นของเขาเลยก็จะเป็นคิ้วล้อแล้วก็มีขอบด้านข้างสีแดงแบบนี้นะคะ เว้าลงไป ตัวคิ้วล้อค่ะ เก็บงานยิงด้วยซิลิโคนนะคะ เก็บงานเรียบร้อยมาก รองรับกับตัวแม็กด้านล่างนะคะ แม็กเดิมของรุ่น XL Plus จะได้แม็กขอบ 16 นะคะ คันนี้เราเปลี่ยนให้เป็นแม็ก 18 นิ้วเลยค่ะ แม็กลายสวยๆเลยลายสายฟ้าของเรานี่เองนะคะดำตัดด้วยคลิปสีแดงนะ แล้วก็ใส่เป็นยาง Maxxis 700 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ 26560 R18 นั่นเองค่ะ เป็นยาง AT นะคะ ตัวยางเนี่ยก็วิ่งได้ทั้ง on road แล้วก็ off road เลย คันนี้ไม่ได้ยกเพิ่มนะคะ เป็นความสูงมาตรฐานของตัวรถเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันแบบชัดๆ กระจกมองข้างนะคะ รุ่น XL Plus ตัวใหม่ๆ เขาจะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะคะ มีมาให้แบบนี้เลย ตัวเก่าเนี่ยเขาจะอยู่ด้านข้างตัวรถนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งมาให้ที่กระจกมองข้างเลยค่ะกันสาดเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะไปดูด้านบนเดี๋ยวมาดูสติกเกอร์คันนี้ก่อน สติกเกอร์เป็นลายหมูป่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากสติกเกอร์คันนี้จะเต็มสุดๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อฟาร์มของลูกค้านะคะ ซึ่งตัวสติกเกอร์เรามีลายให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ ส่งมาให้ดูได้นะคะ ว่าอยากให้ติดตั้งเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวน้องไอจัดการให้ ขยับไปที่ด้านบนเลยนะคะ ชุดแต่งด้านบนเป็นแร็คหลังคานั่นเอง งานชิ้นนี้เป็นงานของ Hamer เลยนะคะ ตัวนี้คือสวยมากๆเลยนะ แล้วก็สายแคมปิ้งนะ ตัวนี้ก็สามารถต่อเข้ากับตัวเต็นท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟบาร์นะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงเลยนะคะ มีไฟบาร์มีไฟ LED ให้นะคะ เดี๋ยวน้องไอเปิดให้ดูนะคะ ซึ่งตัวไฟบาร์เนี่ยเขาจะมี step ของเขา เดี๋ยวน้องไอกดให้ดูนะคะ ว่าตัวไฟเขาจะสว่างแค่ไหนนะคะ มี on มี off นะ แล้วก็ตัวไฟที่เป็นไฟ sport bar ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองกดดู อันนี้คือ on นะคะ ก็จะติดแล้วก็มีดวงไฟด้านข้างด้วยที่เป็นไฟ LED ถ้าเรากดเป็นตัวด้านบนนะคะ ตรงนี้ ตัว step ไฟเขาจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนอีกอันนึงด้านล่างนะคะ ตัวนี้ ไฟจะเป็นไฟ LED นะคะ สว่างมากๆเลย แล้วก็ ปุ่มปิดไฟ ตรงนี้ นี่ สวยมากเลยนะ พร้อมสำหรับสายแคมปิ้งต่างๆ จัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายตัวรถกันต่อเลย ด้านท้ายตัวรถมีติดตั้งเป็นตัว roll bar ค่ะ roll bar อันนี้ก็เป็นงานของ Outlander นะคะ เป็น roll bar แขนยาวแบบนี้ รุ่นนี้จะมีไฟเบรกให้ด้านหลังนะคะ ส่วนสติกเกอร์ตัวลายหมูเนี่ยเขาจะมีสาดโขนมาจนถึงด้านท้ายตัวรถด้วย สังเกตว่าตัวคิ้วล้อในชุด Hawk นะคะก็จะมาทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลย ชุดครอบไฟต่างๆ เราติดตั้งให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ สติกเกอร์มีด้านท้ายติดตั้งมาอีกนิดนึง แล้วก็มีตัวหนังสือ Ranger ให้เป็นสีแดง ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ตรงด้านล่าง กันชนท้ายเป็นตัวแขนยาวนะคะ เป็นโอบด้านข้างแบบนี้มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดง แล้วก็มีหัวบอลให้ด้วยนะคะ คันนี้ยังไม่จบนะ จะมีด้านในตัวรถด้วยค่ะ อยากให้ได้ชมกัน เพราะว่าด้านในเราก็มีตกแต่งเพิ่มด้วย ไปดูกันเลยดีกว่า นี่เปิดเข้ามาจุดแรกที่เห็นเบาะนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดินด้ายสีดำแบบนี้ค่ะ ปัก NextGen Ranger ให้ด้วยสีแดงสวยๆเลย เบาะแคปเราก็มีแถมให้นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ผ้ายางเป็นผ้ายางลายกระดุมติดตั้งให้เรียบร้อยเหมือนกัน แล้วก็ ไฟหน้านะคะก็ได้เป็นไฟหน้าออโต้นะคะ รุ่นนี้ ตัวนี้ปรับความสว่างหน้าจอ display นะคะ ปรับได้เวลาเราใช้รถกลางคืนแล้วแสงมันจ้านะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ปรับได้เลย คอนโซลรุ่นของ XL Plus เขาจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะคะ ซึ่งสีเทาตัวนี้ตัดกับสีดำแล้วสวยสุดเลยนะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะสำหรับ Next Gen ตัวใหม่ๆ พวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้นะคะ จอด้านหลังเป็นจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว ส่วนตรงกลางเนี่ย 10.1 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น USB มี Type C ให้ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะของคันนี้ที่เราจะ present กันนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าไม่ได้ดัดแปลงตัวจอตรงกลางที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เราใช้วิธีนี้เลยนี่ค่ะ ตัวกล่องนะคะ เสียบเข้าไปค่ะ เวลาเราจะใช้งานนะคะ เสียบเข้าไปตรง USB เลยค่ะ เวลาเราไม่ใช้แล้วก็ถอดออกนะคะ ไม่ได้ดัดแปลงตัวรถเลย ตัวจอเนี่ยเป็นจอรองรับได้ทั้งหมดเลย ฟังก์ชันการใช้งานของหน้าจอก็จะมี YouTube มี Netflix อันนี้สามารถดูได้เลย GPS ก็ลิงก์ขึ้นหน้าจอแบบนี้เลย ที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวรับประกันของตัวรถเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนจอของตัวโรงงานเลยนะคะ เราใช้จอเดิม งานง่ายมากๆนะคะ ก็แค่เสียบตัวกล่องตัวนี้เข้าไปแค่นั้นจบเลยค่ะ ภายในนี่คือจัดเต็มสุดๆเลยนะคะ นอกจากภายในที่จัดเต็มแล้วคันนี้น้องไอจะบอกว่า ข้างนอกนะคะ ก็แต่งแบบ full option มากๆ ท่านไหนที่สนใจรุ่นของ XL Plus อยู่นะคะ อยากแต่งแบบเน้นลุยๆแบบนี้ แต่งจัดเต็มแบบนี้ก็โทรหาน้องไอได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้เลย พาชมรอบคันรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Cab XL Plus คันนี้ค่ะ แต่งรอบคันจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ในที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ โทรสอบถามโปรโมชั่นได้ที่ 098-1152665 นะคะ น้องไอจัดการโปรโมชั่นให้เด็ดแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ น้องไอมีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ รับรองได้เลยว่าออกรถกับพี่น้องไอนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ส่วนคลิปนี้น้องไอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ